โอ้ยเนาะนอหยังวะสับบ่ได้ บัดนี้สิให้หยังให้เขากิน ฉันต้องสับให้ได้ ฉันก็ต้องไปแกงให้เขากิน ใส่แต่ข่อยเด้อ เอ๊ะ สิยากหยังบัดนี้ฮะ
ป๊าด
นอหยังสับก็เมื่อยปานนี้
ปื๊ดหน่อ หน่อ เป็นตาแซ่บแท้ หน่อขึ้นใหม่
เบิ่งหยังไอ้เคย เบิ่งอีหยังน่ะ
เฮ็ดอิหยังอีหล่ะ
ฮะ
เฮ็ดหยังก็เด้อนี่
สับเนาะ
สับหน่อ
แม่น
เอ้าไปสับมันเฮ็ดหยังหน่อแนวมันแพง
เอา ไปแกงให้อันไอ้เมกับไอ้เกกินไหม มาเล่นทันเด
เว้ย ไปแกงไหนบ่ตายพุ่นบ่ <laughs>
แกงเนาะ
บ่
แม่น
มันแกงได้อยู่บ่อีหล่ะ
แกงได้อยู่
บ่
ได้ไหม
ผู้ใหญ่กินได้
เออผู้ใหญ่ก็กินได้เด็กน้อยก็กินได้
เด็กน้อยก็กินได้
กินได้
คันเด็กน้อยไม่เห็นมันก็สิถามแบบนี้
ถามว่า
เฮ็ดอีหนำนะ ขุดหน่ออีหนำนะเฮ็ด จิปิอย่างนี้
ฮะอิหยังเกาะ
น้อยหนำนะเป็นจิปิอย่างนี้ เป็นแต่แต่แต่
ก็นอนนี่แหม
ผู้ใดสิมา
เออ อ๋อ นอเสียบข่อย
เฮ้อ นอปัก
นอปักมือข่อย
ระวังเด้อนอแหลมแหลม
เมื่อยละไอ้เคย
บ่
แม่นมันสำลี
เอา
มันสิออกหรือบ่ออ้ก
เฮ ย ผู้ใดก็สิมากินน้ำนั่นน่ะ
เออ ไอ้เก๋เอ้ยเม ไอ้บ่กินวะซะ
บ่
ไอ้กินบ่
ฮะ กินอ้ายอยากอยู่แล้วคันเป็นนอ
อ้ายอยากเนาะ
อ้ายมักตัว
แม่นบ่ เอา
นอซ้ำนี่แฮงดีนี่
ซ้ำใด
ติปินี่แข็งแข็งยังสิบ่ล้มนี่อ้ายมัก
บ่
คันล้มอ้ายบ่มัก
คือว่าซั่น
นอแหล่ๆล้มๆบ่มัก อ้ายมักแต่นอสดๆแบบนี้ล่ะ
อึบ
ป๊า
อุ้ยหน่อตับเต่า หน่อตับเต่าหน่อนางดินกำลังพ่นขึ้นซ้ำนี่ อุ้ย โอ้ยไหวบ่น้ออดไหวบ่น้อมื้อนี้ อยากเด้ อยากกินเด้
อยากกินหยัง
กินหน่อ
กินเดี๋ยวไหนมันบ่สุกเลยแม่
หน่อตับเต่า
ฮะ
บ่สุกกะกินได้
เอ้าหน่อตับเต่า
เออ เออปอกออก ตีออกพีออก หวานเด้
หน่อนะ
หน่อสดๆนี่
เอ้า ข่อยคือบ่ฮู้มันกินได้วะ
โอ้ยเฮ็ดจังได๋เนาะจังสิได้กินเนาะมื้อนี้
โอ้
โอ้ย อยู่บ่ได้แล้ว อยู่บ่ได้แล้วต้องวางแผนแล้วมันต้องวางแผน ล่ะ
ฮะ
บ่ไหวดอก เข้าบ้านเฮา ไปกินหน่อตับเต่า
ไป
หน่อ ตับเต่าหลังเต่าตุปุ
หยังน้อยหยัง
หน่อตับเต่า นี่แซ่บ
เอาไป
ไป เข้าไปกินในบ้าน
ข่อยเมื่อยเคย
สาธุเป็นอีหลีนี่แม่
ข่อยเมื่อยสิแม่
มึงเสียดกูแท้มื้อนี้
โอ้ยเจ้ามาเล่นมายามข่อยครับว่ามีหยังไงกูแหละสินางเลย
เอ้าก็บ่มีน่ากินสักอย่างเลยวะ
โอ้ยจะหากันไหนเนาะมากันหันโพดเนี่ย
ยังหาอันให้อันแตงโมไปหาหน่อไม้พุ่นน่ะจะสิได้หรือบ่ได้ แกงหน่อไม้กินมื้อนี้ อยู่ป่าพุ่นแหละ อยู่นาพุ่นแถวอัน
เอาอ้ายเรามาบ่
เอาแล้วมาแล้วย่างมาจะไปทางใดแล้วฮู้นี่
โอ้
ทางห้าน่ะ
พวกนี้เบิ่งน้องบ่ กันน้องไม่เคยน้องละ
บ่นะมานำกันอยู่ดีๆ
เขาก็ย่างมานำทาง
ไว้ตาย
ใช่แล้ว
เมื่อกี้คือเห็นแวบๆอยู่ไปทางไหนละ
เอ้ยเดี๋ยวกันมาเดี๋ยวกันมา
เนาะค่ะตกไปคือลิงนี่เนาะ
เป็นไงสบายดี
ก็สบายอยู่แต่ว่าตอนนี้มันฝนตกไปทางใดบ่ได้ก็เลยมาเล่นน้ำ
จักกะเจ้าเว้าหยังกันหมู่มื้อคืนนี่ข่อยแบบ ฟังบ่รู้เรื่องปานใด
เพิ่นว่าว่าจังได
จักประกาศ
มากับ แทนที่สิบอกล่วงหน้าสิได้หาอีหยังไว้ให้กิน
เป็นหยังแล้วอันพยาบาลผู้ประกาศแล้วเฮ็ดจังไดได้ยิน
จักข่อยบ่รู้เรื่องเลย
โอ้ยไอ้เจ๊นี่
หยัง
ให้แกงต้นหน่อไม้
เฮากู
ลาบงัวก็ว่าแม่
ก็กูมีแค่หน่อไม้เนาะบ้านกูมีแค่ปลาไทยเนี่ย
โอ้บ่แค่หูจักเทื่อเนาะเจ้า
มันแม่นเครื่องเสียง
นั่นมาโฮมอยู่นี่หมด
ฝนตกเนาะ
เฒ่าแล้วก็ยังหูบ่ดีอยู่
นั่นตายเนาะ
ได้บ่ล่ะหน่อไม้
เจ้านั่นตายเนาะมาฮอดแล้วเจ้าแบบมาไปทางใด
ห้อย ก็ไปเบิ่งอีนางนี่เด้มันสับหน่อไม้
บ่เคยเห็นหน่อไม้ติ
เคย บ่เคยเห็นแต่หน่ออื่นน่ะ
เอ้า <laughs> งึดหลายเนาะ
อ่ะมันได้บ่ล่ะบัดนี้
ได้คันบ่มีคนไปนั่น
อีหยังล่ะ
พากันเฮ็ดหยังก่อน
นี่ประกาศว่าอันพยาบาลประกาศอยู่ห้องบ่ได้ยินหนูซั่นเด้เฒ่าห่านนี่หูบ่แคะจักเทื่อ
ก็เจ้าว่าสิมากินข้าวนำข่อยก็เลยบ่มีกับข้าว
เออ
ก็เลยโสกันซื่อๆว่า ไอ้โม่ไปเอา หน่อไม้ โอ้ยโสกันน่ะจักสิหาหยังอยู่ สู้กินสู้หยังกันมัน
ไก่นี่เด้
ไก่ก็คือต้มสู่หมู่กินเนาะกี่ที
ไก่มัน ขมกินบ่ได้ดอก
มักขมเด้
ข่อยนั่งอยู่วะ
เอานั่งนั่งนั่ง
ยืนเนี่ยแหละ
โอ้ย
ไอ้โม่นั่ง
เป็นหลายเนาะ
ใจที่กินข้าวกับหยังบ่อ้ายเอ้ย
ฮะ
ใจที่กินข้าวกับหยังบ่
สิยากหยัง
ฮะ
สิยากหยังแนวกินนี่ซื่อ
คือว่าจั่งซั่น
กินข้าวกับตีนสิ้นนี่แหละ โอ้ อันกินข้าวกับส้มบักนาว โอ้
มันบ่แม่น
ติ
เออ แกงหน่อไม้
คือว่าแกงหน่อไม้อยู่เด้ล่ะ เฒ่าเจ้าคือบ่ไปเบิ่งในแกงหน่อไม้ซั่นน่ะ
โอ้ย ให้น้องไปเบิ่งแล้วก็แล้วดอก เขาเป็นแขกเขาก็ต้องซื้อ เขาก็ต้องหามาให้เขากินตั๊วเนาะ
เจ้าก็ไปบอก
โอ้ย
ต่อว่า
เจ้า โตละ จังเฮ็ดแนวกินแซ่บให้เขานั่งอยู่หั่นละ
เจ้าของบ้านสู้คือแขกนี่ก็ต้องมาหาเฮาแม่นบ่
สิบอกเขาลุกไปสิแตกติ
ฮะ
โอ้ย ยายแขก
ยัดโต
เอา
นั่ง
ไปเบิ่งในดู แกงหน่อไม้
ไปให้แม่ โอ้ย จะแม่นนั่นนี่ สิแตกนั่น สิแตกนั่นนี่นั่นเนาะ
ยังไง
เออ
ยังว่า
บ่ คือจังซี่นะ บ่พากันฮู้จักหยังติ
จักหยัง
เอ้า ผู้ใหญ่บ้านบอกให้ไปเอาของแหม
ก็ของหยัง
พวกเขาลงสมัครผู้แทนนี่เขาสิมาแจกของ
ว่าข่อยไปประกาศเมื่อคืนข่อยหูข่อยบ่แว่วเลย
ว่า
เขาสิมาแจกของ พรรคอีหยังนี่ละ พรรคใหม่ๆนี่ละ
มีชื่อข่อยบ่
มีหมด
เขา
ไปเด้
แตงโมบ่ได้ยินนำหมู่
ของฟรีนี่เนาะ
แตงโมบ่ได้ยินนำหมู่ แต่ว่ายายฝน ยายเมย์ บักยักษ์ พ่อใหญ่น้อย โต มีหมด
ไป ไป เตรียมไปเอาเครื่อง ไปเอาของ
เอาอีหลีวะ
เอ้า ก็อีหลีเนี่ยเนาะ
ไปซะ
บนแจกหัวละ 2,000 3,000 พุ้น
เจ้าบ่ไปนำหมู่บ่
มันสิไปไส บ่มีชื่อนำเขา
เอ้า
เขาสิให้เป็นกรรมการเด้
คนบ่มีบุญบ่ได้นำหมู่ ไปซะ
แล้วแต่ ไม่แบ่งนะ ไม่แบ่งนะ
ของฟรีนี่
กรรมการเลือกตั้งเด้นี่ มันสิไปได้ซั่นบ่ เสร็จกูเว้ย ชุ่มโง่
ข่อยบ่มีบุญเนาะไอ้เคย
มีบุญ
ฮะ
ซุมไปน่ะมันบ่มีบุญ
แม่นบ่
แม่น
เอ้า
มันสิบ่ได้กินหน่อนำเฮา
แหละ
นี่ล่ะ
ไม่หยัง
ซุมไปหั่น มีแต่ซุมซั่วๆ ตั๊ว
แม่นบ่ เออ สรุปว่าเฮาคนดี
แม่น
โอ้ย
หิวไป
หิวแล้วเนาะ
ปะ เฮาไปกินหน่อเถาะ ในครัว
ไป หิวโดนแล้วแม่
กินก่อนเขา
เอ้า
ก่อนเขาสิมา
หน่อไม้
ปะ
ไป เกือบไป อุ้ย เป็นจั่งใดเขย หน่อข่อยแซ่บบ่
โอ้โห มันก็สุดยอดแล้วเนาะ แซ่บคักแซ่บแน่ อ้าย มันจั่งซี้ล่ะ เชื่ออ้ายเขยโลด คันอ้ายเขยชวนไปกิน อย่าปฏิเสธ มันของแซ่บ มันหากินยาก
โดย
ไป ไป เดี๋ยวเขาสิมาก่อน
เชื่อใจเขาก็บอก
โถ่ ห่านี่แม่เนาะ
ไปอุตส่าห์ว่าย่าง
เสียง อยู่ไส อยู่ไส คือบ่เห็นมี
ฮะ
บอกให้หมู่ไปคือบ่เห็นมี
อีหยัง
เจ้าตั๋วข้อยแม่นบ่
ย่างเมื่อยซื่อๆ เว้ย
ตั๋วหยัง
อยู่ไสผู้ใหญ่บ้าน อยู่ไส เอาของอยู่ไส
เจ้าตั๋วก็หอย
ผู้ใหญ่บ้าน
ของน่ะ
ไปฮอดมิดจัดอยู่
ผู้แทนมาแจกของ
บ่มีเลย
บ่มี
เออ
มีแต่ศาลาเปล่าอยู่
เอ้า บ่มีก็สิแม่นกูฝันแต่เมื่อคืนนี่ตั๋ว
โอ้ย ไปได้ มา
โอ้ย เขาพี่ปอบไป
ปวดเมื่อยตามร่างกาย กินข้าวบ่แซ่บ นอนบ่หลับ อย่าสะลืมใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตาดีทิพย์เด้อ
อยากสุขภาพดี อย่าลืมอาหารเสริมตาดีทิพย์เด้อ